ไห้อีพี่สาวยังมานั่งอวยยศอยู่เลยว่าอีพี่สาวยังมาโพสต์อวยยศแบบว่านายกในดวงใจดวงใจพ่อมึงนะเซ ดวงใจพ่อมึงนะสิดวงใจพ่อมึงนะสิอีนี่ มึงเนี่ยสมควรที่จะต้องลาออกตั้งแต่วันแรกที่คลิปหลุด และมึงเนี่ยไม่ควรจะอหังกา มึงเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมาอวดดีอวดเก่ง อวดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตกใส่หัวแม่ตีนเสือกบริหารจัดการไม่เป็น ไปอ้อยต้อยตีวิทย์กับผู้นำข้างบ้านเอาความลับไปบอกเขาหมดเขาเรียกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง จนป่านนี้ยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองมีความผิดอะไรมีความร้ายแรงอะไรมึงต้องรู้ตัวก่อนก่อนที่มึงจะเดินไปข้างหน้ามึงต้องรู้ตัวก่อนรู้ตัวก่อนถ้าไม่รู้จะอ่านยังไงศาลอ่าน3 ชั่วโมงแต่กูก็รู้ว่า3 ชั่วโมงมึงคงไม่ฟังศาลหรอกแต่สรุปสุดท้ายที่ศาลบอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง มึงเอาสรุปสั้นๆแค่ว่าคุณเนี่ยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเอาตรงนี้เอาแค่นี้ไม่มีใครแกล้งมึงทุกอย่างเป็นเพราะมึงทำตัวเองทั้งสิ้นเลย แล้วถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นเนี่ยมันเนี่ยเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไรอีกแล้วมึงก็ยังจะเอาทายาทอสูรเนี่ยอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีของนอมินีพ่องอีกพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลโดยไปหัวกันกับธนาทวยอีกตอนนี้พ่องสตรไปหัวกับธนาทวยให้ธนาทวยไปเอาเนี่ยอีสสเสื้อส้มเน่าเนี่ยมาบวกกันกับนะครับเพื่อพวกข้อควายกับส้มเน่าจะมารวมตัวกันพ่อของอีสตรเนี่ยมันก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาคอกส้มมาบวกกันกับคอกของคอกควายคอกส้มกับคอกควายจะรวมตัวกันเอามึงชิบหายทีนี้จะได้เน่ากันทั้งห้องละมึงผสมพันธุ์กันตอนนี้สตรกำลังจะเอาเสื้อส้มมาผสมกับคอกควายนั่นแหละทั้งหมดก็จะกลายเป็นนอมินีของสตรและเจ๊สมอีกต่อไป วันนี้บรรดาพวกจตุพรจตุพันธ์อะไรต่างๆอัญชลีพงษ์อัญชลีพรต่างๆรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์อะไรต่างๆพวกอัญชลีเนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาเลยไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้ประมาณหลังเที่ยงเวลานี้แหละเวลาที่ดร.มัลลิกากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยทุกคนว่างก็ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ใช่ไหมล่ะเขาจะมีการประกาศ6ข้อ6ข้อคือ1เขาต่อต้านไม่เอาชัยเกษมซึ่งเป็นนอมินีของทักษิณแซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ฉะนั้นเรื่องปัญหากัมพูชาจะไม่จบ และไม่ฉะนั้นกัมพูชามันก็จะต้องบีบไข่ต่อ อันที่สองเขาต่อต้านไม่ให้เอาเนี่ย Entertainment Complex ซึ่งเป็นคาสิโนเนี่ยเข้าสภา ไม่ว่ามึงจะแอบเอาเข้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในสภาชุดนี้ ถึงแม้ว่ามึงจะเว้นไว้แต่มึงก็จะเอาเข้าอยู่ดี อันที่สามเขาต่อต้านกรณีฮับดิจิตอลซึ่งเป็นกฎหมายที่กำลังร่างอยู่ในกฤษฎีกา แล้วมึงก็พยายามในการที่จะให้ผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับฮับดิจิตอลให้ได้ฮับดิจิตอลเนี่ยบริษัทของใครนะ ที่มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่จะให้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยมาเป็นฮับในประเทศไทยและให้ประเทศไทยเป็นฮับของเอเชีย เอาอีชิบหายขนาดประเทศจีนเขาใหญ่ขนาดนี้เขายังไม่ทำเลย อีนี่มันจะกลายเป็นสถานที่ฟอกเงิน ฟอกยิ่งกว่า และเลวร้ายยิ่งกว่าการเป็นเขมรเป็นสถานที่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็นี่ประเทศไทยนี่แหละที่จะเป็นกลายเป็นสถานที่ที่มีแต่โจรเนี่ยครองเมืองอยู่ในประเทศกู และจากนั้นพวกมาเฟียทั่วโลกต่างๆ ก็จะมาที่นี่เพื่ออะไรเพื่อฟอกเงินอีควายอีง่าวเอาประเทศชาติเป็นสถานที่ฟอกเงิน ข้อที่ 4 ก็จะต้องยกเลิก MOU 4344 ซะ ไม่เช่นนั้นมามันจะกลายเป็นเสียเปรียบขแมร์เพราะว่า MOU นี้เนี่ยผลิตมาตั้งแต่สมัยทักษิณแซ่อวยกำลังเนี่ยนะคะเดินอวยยศตัวเองเมื่อปี 44 เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเลิกมันซะ ส่วนข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ไปฟังนะ อัญชลีไพรีรักษ์เขาจะประกาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ใครว่างเธอเอาโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็เธอไปยืนฟังอยู่ที่นู่นเลยนะ โอเคนะคะ อย่าไปกล่าวหาว่าพวกขยะเขาจะไปประท้วงอีกแล้ว อย่าไปกล่าวหา เพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่อีพวกเสื้อแดงคอกควายนะคะ5 บาท10 บาทก็เอามึงก็เคยเผาบ้านเผาเมืองเหมือนกัน มึงก็เป็นขยะกองสกปรกเหมือนกัน มึงเนี่ยนอกจากเป็นขยะแล้วนะเสื้อแดง มึงก็ยังเป็นลูกกะโหลกของมัน5 บาท10 บาทมึงก็เอานะขณะเดียวกันม็อบที่เขาเนี่ยประท้วงอยู่เขาทำเนี่ยเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง ส่วนพวกมึงเนี่ยทำแค่เพื่อเงินเนี่ย200 300มึงก็มาเผาบ้านเผาเมืองแล้วเนี่ยคุณค่าของมึงกับคุณค่าของบุคคลผู้ซึ่งเขาเนี่ยต่อต้านการนอมินีของทักษิณแซ่อวยมันแตกต่างกันมากลิบลับ คุณสมบัติของมึงเนี่ยมันไม่เทียบไม่ได้เลย เท่าขี้ตีนฝ่าตีนของบรรดาพวก FC สลิ่มต่างๆเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาออกมาเพราะสติปัญญาความรู้ความสามารถเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง และเขาว่าคนรวยๆทั้งนั้นไปรวมตัวกัน มึงนึกดูก็แล้วกัน นั่งม็อบไปด้วย เฮ่ไปด้วยไล่ทักษิณแซ่อวยตั้งแต่มันเนี่ยนะคะไม่ป่วยจนกระทั่งมันป่วยก็ยังไล่อยู่เลย และไล่นอมินีมันทุกคนทุกคนจนกระทั่งจัดลัดตะสหายตายหาไปหมดแล้วตอนเนี้ยแต่ขณะนั้นก็ยังไล่อยู่ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามตราบใดที่คนชั่วยังครองเมือง และสลิ่มเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วก็ไล่ไล่ไล่ใครจะเหมือนมึงอ่ะอีพวกที่เก็บเบี้ย3 บาท5 บาทแม่งก็มาม็อบละเผาบ้านเผาเมืองแล้วเผาศาลากลางแล้วพวกมึงอ่ะมันจะมีคุณค่าเทียบกับสลิ่มได้ยังไงกันล่ะไม่ต้องไปด่าเขา